ครับ กลับมาแล้วครับ ก็เมื่อกี้ก็เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ เนื่องจาก ข้อผิดพลาดทาง เซิร์ฟเวอร์ได้ทำการหลุดไป เที่ยงคืน15 นาทีอ่ะพี่เจโกโทรมา เที่ยงคืน15อ่ะเที่ยงคืน15ดิอีสักเที่ยงคืน เอ๊ะ ฮะ
โอเค
ตีไปโอ้ตีไปตีเดี๋ยวถ้าผม อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ อาจจะรีวิวเกมอะไรนะพี่ที่พี่ที่โกดอะไรนะ Ghost Recon
เกมบริคอน
อาจจะรีวิวนะครับ Ghost Recon เนี่ย อาจนะไม่ได้แบบจะรีวิวอาจนะ
รีวิวหรือแคทอะ
อา จ จะรีวิวไม่ cast อะจะรีวิวเลย
รีวิวเพื่อทดสอบอะแสดงให้ทุกคนดู
โอ้ยนี่โอ้ย หลับ กี่นาทีแล้วเดี๋ยวโอ้ดูไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไปต่อ part 2แค่นี้แหละ ขอแม่งแหลกครับบ๊ายบายครับ โอเคครับ